จากตำนานสู่ภาพยนตร์พร้อมฉายโดยเอกชัยศรีวิชัย ยิ่งใหญ่แบบนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมกำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมสำหรับภาพยนตร์เรื่องราวแห่งโศกนาฏกรรมความรักของทั้งสองที่เป็นตำนาน เมื่อธำรงชายหนุ่มขับรถสองแถว และรับจ้างกรีดยาง หลงรักอิ๋วนักศึกษาวิทยาลัยครูที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ความรักของทั้งสองไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด ซึ่งนำมาถึงการสูญเสียอย่างไม่มีวันกลับนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดเป็นตำนานจากเรื่องจริง ซึ่งพบกันในเรื่องสะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ณ ที่นี่จะมีเราตลอดไป ตำนานความรักที่ไม่มีวันลืม ภาพยนตร์โดยคุณเอกชัยศรีวิชัย เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก